สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner วันนี้ก็เข้าโหมดเย็บเสื้อผ้าเหมือนเดิม อาชีพหลัก วันนี้ก็ทำสั้นนะคะ ชุดแสกมันเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ ได้มาเมื่อวานนี้หกองศาวันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบองศา ก็จัดว่าร้อน ร้อนจะไม่รู้ร้อนถึงไหน ฝนตั้งเข้า นี่ค่ะ ตัดชาย มาดามก็ตัดไว้เรียบร้อย ตอนแรกมาดามว่าจะโพ้งให้ดูเสียงมันดังก็เลย ไม่ไม่ให้ดูแล้วค่ะนี่ก็โพ้งแล้วนะคะ เนี่ย เพราะว่าที่ตอนที่เขาซื้อมามันก็เป็นเขาโพ้งชายค่ะ เราก็ต้องทำตามเหมือนที่เขาซื้อมา ก็โพ้งเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาเนาเลยค่ะ เนาให้ดู แล้วก็ทำตามที่เรานี่นะคะ เราขีดไว้นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รอยชอล์กที่มาดามขีดไว้เนี่ย เอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนรอบๆเลย แล้วก็เอาด้ายเนา แล้วก็ถึงจะไปเย็บ เพราะว่าบางทีผ้ามันอ่อนๆ เราก็ไปจับเย็บเลย เผื่อมันพลาดค่ะ ถ้ามันพลาดก็มันเสียของเขาก็ไม่ได้ค่ะ เราต้องรับผิดชอบ สมัยก่อนนะคะ มาดามก็คิดว่างานเย็บผ้าเป็นงานของผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่จะเย็บผ้า แต่มันไม่ใช่เนาะ พอมาดามมาดามงานที่โรงงานนะคะ ที่มาดามทำอยู่ในกรุงเทพ ผู้ชายเขาก็เย็บค่ะ ผู้ชายก็อาชีพเย็บผ้าเหมือนกัน ผู้ชายนี่ทำเสื้อนอกทำเสื้อเสื้อสูทนะคะ กางเกงเสื้อเชิ้ต บางคนก็ทำเสื้อผู้หญิงเก่ง แล้วเราก็อุ้ยมีแต่ผู้หญิงเย็บเสื้อผ้า ผู้ชายทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ เราเนาไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อความแม่นยำที่เนาเนี่ย มันแม่นยำในการเย็บนะคะ ถ้าเราเนานี่มันจะได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ไม่เนานี่นะ ไม่แม่น คดเคี้ยว เลี้ยวไปเลี้ยวมา มันก็ไม่สวย เนาแล้วก็ตรวจสอบให้ดีว่ามันเท่ากันไหม แล้วก็ถึงจะค่อยมาเย็บนะคะ นี่ค่ะ มาดามก็เนาไว้รอบแล้วนี่ ไม่เห็นไม่เห็นรอยโค้งแล้วนะคะนี่ พอเข้าพอจะเข้าหน้าร้อนมันก็จะมีมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า เสื้อผ้าที่เขาซื้อมาไว้ มันก็จะไม่พอดีตัว ส่วนมากนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านที่มาดามอยู่นี่ก็ คนตัวเล็กๆเตี้ยๆเหมือนกัน อย่าพูดเสียงดัง มาดามก็เตี้ย นี่มาเจอคนในหมู่บ้านนี่ยิ้มเลย ได้เพื่อน ฝรั่งไม่ค่อยมี มันเป็น แถวพื้นที่เนาะเขาว่าเนาะ แถวหมู่บ้าน มาดามนี่ส่วนมากคนจะเล็กๆเตี้ยๆ ก็เลยสบายมาดาม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะเอาด้ายเนาเนาเป็นทางไว้ แล้วถึงจะไปเย็บ มันจะง่าย แล้วมันก็จะสวยด้วย ถ้าเราไม่เนาไว้นี่นะคะ ถ้าเราไม่แน่ คือว่าไม่เก่งจริงนะคะ มันก็จะไม่ ไม่ได้เรื่องละค่ะ นะคลิปนี้ก็จบแค่แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Madam Kapi Tanner มา มาเนา เนาชุดเสกนะคะ ให้ดูขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ